ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและการตอบรับที่ดี ที่รับฟังรับชมการดูดวงจากธรรมบารมี การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย หากผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ และจะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดูดวงจะเป็นประโยชน์ และช่วยทำนายทายทักให้ทุกท่านป้องกันเหตุไม่ดีที่จะเกิดขึ้น หาทางออกที่ดีได้ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนอนาคตไปในทางที่ดี ทั้งนี้แอดมินก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม หวังผลปรารถนาสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีงาม ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการครับ
ราศีกุม ของคนที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมเนี้ย การงานการเงินและความรักนะครับของท่านที่เกิดใน ราศีกุมนะครับเดือนสิงหาที่เป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะก็โควิดระบาดอยู่นะครับยังสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเลยมากนะก็ระมัดระวังสุขภาพนะทุกคน เรามาดูการงานการเงินและความรักนะครับขอให้เจอแต่ไพ่ดีๆนะแอดมินก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ กำหนดจิตให้สงบนะครับเป็นเวลา30วินาทีนะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ทำการหยิบไพ่ขึ้นมาอย่างทุกครั้งนะครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก 9 พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับที่จะเข้าถึงในเดือนสิงหาเนี้ยนะครับ ไพ่ยิปซีของท่านเป็นยังไงบ้างนะ แอดมินก็ขออวยพรเหมือนเดิมนะครับว่าขอให้ไพ่ที่แอดมินเปิดเข้ามานะครับมีแต่ไพ่ที่ดีๆนะ เพื่อที่ท่านจะได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตโดยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับมาเรามาเข้ากันเลยไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับคือไพ่Temperance นะครับไพ่ใบแรกนะไพ่ Temperance เป็นไพ่ชุดใหญ่นะครับในรูปเราจะเห็นว่าเป็นไพ่ที่หญิงสาวนะครับกำลังตักเหยือกน้ำนะครับเทจากเหยือกหนึ่งนะ ไปยังอีกเหยือกหนึ่งนะครับแอดมินก็จะขอทำนายเลยว่าในเดือนนี้นะเดือนสิงหาคมปี2564นี้นะครับในอีกไม่กี่วันเนี้ย จะเกิดมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับอันนี้แอดมินพูดไว้ก่อนนะพยายามพูดได้ครอบคลุม อาจในเรื่องตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น สำหรับชาวราศีกุมในเดือนสิงหาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หนึ่งการโยกย้ายถิ่นที่อยู่หนึ่งฟังไว้ดีนะครับนะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่จากที่อยู่เดิมเช่นอาจจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์ที่ท่านเคยเช่าอยู่หรือเคยอาศัยอยู่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่มัน มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ก็เป็นไปได้หนึ่งสองเรื่องการงานของชาวราศีกุมนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีหรือไม่ดียังไงแต่แอดมินว่าดูแล้วว่าส่วน Temperance เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ จะมักจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเรื่องการงานของท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นหนึ่งเรื่องงานที่ท่านประกอบอาชีพงานที่ท่านใช้เป็นงานที่ท่านประกอบอาชีพอยู่ณปัจจุบันก็ดีเนี่ยนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นไปทำเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นนะครับเป็นไปได้ มีการเปลี่ยนแปลงไปทำในสิ่งที่ท่านรักที่ท่านชอบเช่น แอดมินมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะส่วนบางท่านนะเช่นว่าหนึ่งท่านอาจที่ทำงานประจำอยู่นะครับอาจจะออกมาทำการค้าขายก็ได้นะประกอบอาชีพอิสระก็ได้นะครับทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยและมันก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้าได้ไพ่ใบนี้มันแปลกนะ แอดมินก็เกิดราศีกุมเหมือนกันนะเดือนนี้ก็ดูตัวเองเหมือนกันว่าดูตัวเองประกอบไปด้วยแล้วก็ดูของรวมๆไปด้วยว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ โอเคเรามาดูใบที่2ก่อนมันจะประกอบกับใบแรกว่า ไพ่ใบที่2เนี่ยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้สิงหาที่มันจะเข้าถึงเนี่ยว่า มันจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางใดบ้างนะไพ่องค์ประกอบเนี่ยถ้าเป็นไพ่ที่มันเปิดเป็นแนวทางที่ดีเนี่ยมันจะมีการพัฒนาเป็น พุ่งกระโดดเลยเนี่ยเราคอยดูกันใบที่2ต่อนะครับไพ่ใบที่2ของชาวราศีกุมคือ ไพ่ Two of Pentacles ก็คือไพ่2เหรียญเงินนะครับนี่เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงมันเกิด ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีทางเลือก2ทางนะแอดมินบอกก่อนไพ่2เหรียญจะเห็นว่าเหมือนหญิงสาวเนี่ยนะครับ ถือเหรียญเงินไว้2มือเนี่ยมันคือทางเลือกแห่งอาชีพทางเลือกแห่งอนาคตว่าตอนนี้ ตัวของชาวราศีกุมเองในเดือนสิงหาคมนี้ว่าเราจะ ทำงานอยู่ที่เดิมไหมนะครับหรือ เราจะออกไปทำงานในสิ่งที่ว่าเป็นงานที่เรามีความถนัดมีความสันทัด ตอนนี้มันเกิดความโลเลใจเกิดความลังเลแล้วว่าเฮ้ยเราจะไปหรือไม่ไปดีเพราะว่าบางทีเนี่ย งานประจำที่เราทำอยู่ก็ดีหรือแม้กระทั่งนะครับธุรกิจของเราที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ดีอ่ะ บางทีเนี่ยเราทำจนมันเกิดความเคยชินแล้วทำจนแบบอาชีพของเราเนี่ยมันเกิดความที่เรียกว่า อยู่ตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือเหมือนถ้าเราจะทิ้งตรงนี้ไปไปเริ่มใหม่มันเหมือนกับเราการรีโนเวทคือเริ่มต้นใหม่เลยมันจะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้ตัวของชาวราศีกุมมันเกิดความโลเลนิดหนึ่งว่าจะไปดีไม่ไปดีแต่ไพ่ใบนี้ บวกกับไพ่ The Temperance เรื่องการเปลี่ยนแปลงแอดมินบอกเลยนะครับว่า ถึงท่านจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องที่ทำงานใหม่ก็ดีหรือไปประกอบอาชีพด้านใดด้านหนึ่งก็ดีนะครับตัวท่านเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ว่า จะเกิดความเสียหายหรือไปแล้วชีวิตตกต่ำไม่เลยนะเพราะว่าตามดูแล้วของท่านเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่า ชีวิตของท่านต่อให้ท่านโยกย้ายไปเนี่ยนะครับ ดวงท่านมันไม่ได้ตกต่ำอะไรแค่ว่าเราไปเริ่มต้นในสิ่งที่มันดีกว่าที่มันสร้างอนาคตให้เรากว่าควรไปไหมอันนี้ก็แอดมินก็มองไว้กว่าถ้าสมมติว่าท่านมองว่า อยู่ที่เดิมมันก็ดีอยู่แล้วอยู่ตัวแล้วไม่ไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า ท่านรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับงานประจำอะไรต่างๆนะทุกอย่างมันอยู่ตัวจนแบบเราไม่รู้จะทำไงต่อไปแล้วเราอยากไปเริ่มที่ใหม่อะไรก็ตามวิจารณญาณท่านก็ไปได้นะครับสามารถไปเริ่มต้นให้แบบ ตัวเองมีเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้ตรงนี้เพราะตัวท่านไม่ได้มีอะไรเสียตอนนี้แต่ว่าไพ่ใบที่2เนี่ย Two Pentacle เนี่ยมันเป็นทางเลือกของอาชีพของอนาคตตอนนี้มันเกิดความลังเลเกิดความกังวลใจว่าจะไปไม่ไปดี ถึงจะอยู่ที่เดิมท่านก็ทำงานอย่างมีความสุขได้นะครับแต่อาจจะว่าน่าเบื่อจำเจอะไรหน่อยกับกิจการงานเก่าๆของท่านกับธุรกิจเดิมๆหรือกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเดิมๆจะเบื่อหน่ายบ้าง ถ้าไปที่ใหม่ท่านก็เริ่มต้นใหม่ พบเจอคนหน้าใหม่ๆชีวิตก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไม่น่าเบื่อมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ลองดูนะครับอยู่ก็ได้ไปก็ได้ก็มีค่าเท่ากันหมดแต่ถ้าไปถ้าอยากได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาสิ่งแต่ว่าถามว่าจะตกต่ำจะผิดพลาดไหมแอดมินบอกไม่มีครับไปได้เลยถ้าจะไปนะแนะนำถ้าจะเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงอะไรลองได้เลย ไพ่ใบที่3มาดูต่อประกอบกันเลย เห็นไหม ไพ่เด็กถือถ้วยเห็นไหมครับ Page of Cup เนี่ย Page of Cup ไพ่เด็กถือถ้วยใบที่3มันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงตัวท่านว่าตอนนี้ นะครับตัวท่านน่ะกำลังเหมือนแบบ เด็กเพิ่งได้ของเล่นนะเหมือนเด็กเพิ่งได้ของรางวัลนะเด็กเพิ่งแบบ นักศึกษาเพิ่งเรียนจบใหม่มาตอนนี้ อยากจะลองหาสิ่งใหม่ๆเพื่อท้าทายความคิดความสามารถของตัวท่านเองฮะ ต้องการสิ่งใหม่ๆมาท้าทายความคิดความสามารถไม่ชอบอะไรที่มันจำเจอยู่กับที่อย่างน่าเบื่อหน่ายต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ในหนทางที่ดีขึ้นได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างได้รับการยอมรับจากคนที่เขาอยู่สูงกว่าเราต้องการจะปรับเปลี่ยนฐานะตัวเองให้อยู่สูงขึ้นดีขึ้นตอนนี้ไพ่ใบที่3มันเป็นตัวสนับสนุนเลยว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีกุมอย่างแน่นอนแอดมินไม่รู้มั่นใจเกินไปหรือเปล่านะถึงพูดไปอย่างนี้ตามความหมายนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังนะครับก็อย่าได้ใจอย่าได้เหลิงไปนะเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กเนี่ยนะครับก็ ย่อมมีความมุทะลุดุดันมีความดื้อรั้นหยิ่งทะนงเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นหลักใหญ่นะฉะนั้นจะทำอะไรก็ทำโดยการมีสติสัมปชัญญะนะครับรู้อยู่กับตัวเองมีสติให้มากๆนะครับรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างได้และตัวท่านเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตไปในสายอาชีพสายงานได้นะครับตรงนี้ และในเดือนนี้ความรักนะครับของชาวราศีกุมนะก็จะมีเรื่องกุ๊กกิ๊กให้รู้สึกสบายอกสบายใจเข้ามามี คนที่อายุน้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ดีนะครับผู้หญิงก็อาจจะได้เจอกับหนุ่มน้อย ที่เข้ามาพูดคุยมาทำให้รู้สึกสบายอกสบายใจมีคนที่เข้าใจเรามีคนที่พูดเราวงเล็บนะครับขอเป็นคนโสดนะถ้าคนไม่โสดไม่อะไรแล้วก็พยายามระมัดระวังสำรวมจิตสำรวมใจนะครับไม่งั้นมันจะเกิดเป็นเรื่องของ ลักซ้อนเรื่องของการชู้สาวอะไรเกิดขึ้นมาได้ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นได้ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะครับโอเค วิจารณญาณนะครับว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงงานไหมถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงงานแอดมินก็บอกเลยว่าถ้าเป็นงานที่ท่านรักท่านชอบแล้วไปแล้วมีความสุขก็ไปได้เลยนะแต่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากอะไรทำอยู่กับที่แล้วเรามีความสุขตรงนี้อยู่แล้วเราก็ พัฒนาตัวเองนะครับให้เราเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลในองค์กรของเราเนี่ยให้คนรุ่นเก่าๆเขารู้สึกเคารพศรัทธาเราต่อไปได้โอเคนะ วันนี้แอดมินก็รู้สึกว่าจะพูดเป็นวิชาการนิดนึงก็แปลกๆตัวเองอยู่เหมือนกัน เรามาดูกันต่อใบที่4นะครับไพ่ใบที่4 Three of Swords ที่ผ่านๆมานะครับของชาวราศีกุมนะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักแม้กระทั่งเรื่องเพื่อนฝูงแอดมินโอ๊ตก็ขออธิบายในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนละกันในไพ่3ดาบนะครับ ไพ่3ดาบเนี้ยความรักที่ผ่านมาของชาวราศีกุมนะรักจะไม่ค่อยจะมีความสุขสมหวังมีปัญหาเข้ามาในชีวิตนะครับมีปัญหาไม่รู้จักจบจากสิ้นนะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาบางทีหลายๆท่านก็ไม่เจอรักแท้สักทีเหนื่อยนะเบื่อหน่ายแล้วเนี่ย มีเข้ามาก็มีไปมีมาก็มีไปเมื่อไหร่จะให้เจอ รักแท้สักทีมันทำให้เกิด ความเบื่อหน่ายในชีวิตบางครั้งเราก็ไม่คาดหวังแล้วว่าชีวิตเราจะมีรักที่ดีไหมสำหรับชาวราศีกุมวงเล็บนะครับบางท่านนะแอดมินไม่ได้พูดถึงราศีกุมทุกท่านนะครับนะตอนนี้เพราะว่าไม่ได้ตั้งตัวแอดมินเนี่ยก็เหมือนกันก็ไม่ได้มี แฟนอะไรก็เคยผ่านวิกฤตตรงนี้มานะครับตรงนี้แต่ณปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างแอดมินบอกแล้วว่าถ้าดวงมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีเนี่ยนะครับต่างๆมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ไม่ว่ามีเปลี่ยนแปลงเรื่องงานก็ดีที่ทำประจำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปทางที่ดีขึ้น ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับเจอคนใหม่ๆเข้ามามีโอกาสนะครับแต่เนี้ยความรักที่จะได้ พบเจอคนที่พูดจาด้วยแล้วถูกใจนะเข้ามาในเดือนนี้นะครับแอดมินบอกเลยก็ แต่ก็อย่าเอาใจเราเนี่ยไปฝากกับเขาไว้นะครับเอาแค่ว่า ถ้ามีคนดีๆเข้ามาพูดมาคุยเรารับน้ำใจไมตรีพูดคุยเอาไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าอนาคตเป็นไปได้เนี่ยก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันจะดีที่สุดนะครับแอดมินเตือนแต่เดือนนี้แหละมันจะมีมาการพูดคุยระหว่างเพศ ตรงข้ามเข้ามาให้เรามีรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวจิตหัวใจนะแอดมินก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมได้พบรักแท้แล้วเจอหน้าที่การงานที่ดีต่อไปนะครับ เรามาดูกันต่อเลยในไพ่ใบที่5นะครับ ไพ่ใบที่5ไพ่อะไรเอ่ย พูดไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหม ไพ่ใบที่5สิ่งที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีกุมนะครับ The Lover กระแดะนิดนึงแอดมินเล่นๆหน่อยไพ่ The Love ไพ่แห่งความรักเข้ามาเห็นไหมแอดมินบอกแล้วเดือนนี้ของชาวราศีกุมจะเจอหนุ่มถูกใจจะเจอสาวถูกใจสำหรับคนโสดที่เข้ามานะครับแต่ในยะหนึ่ง <coughs> ขออภัยครับ ให้ระมัดระวังเรื่องการคบซ้อนความรักซ้อนนะครับจะมีปัญหาตามมาได้สำหรับท่านที่ มีสามีมีภรรยาแล้วนะให้ระมัดระวังสำรวมกายสำรวมใจให้ดีนะครับอย่าให้มีเรื่องชู้สาวขึ้นมาไม่งั้น มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นคดีความนะครับเรื่องชู้เรื่องอะไรได้นะแต่ถ้าสำหรับคนโสดแล้วก็ให้ลุยได้เลยนะครับแต่รักอย่างมีสติรักอย่างมีปัญญานะครับเอาสติปัญญา มาเป็นตัวควบคุมไม่ให้เราผิดศีลไม่ให้เราละเมิดอะไรดูถ้าเป็นคนที่ดีเราก็คบ แต่ถ้าคนที่เราคุยแล้วไม่ใช่เราก็ถอยออกมานะมันจะมีเรื่องความรักเข้ามาในเดือนสิงหาคมลองดูนะและแอดมินขอรบกวนนิดนึงนะครับถ้าสมมุติในเดือนนี้ชาวราศีกุมเดือนสิงหานะ เริ่มมีความรักมีคนถูกใจพูดเข้ามารบกวนมาคอมเมนต์ใน YouTube นิดนึงนะครับแอดมินจะได้มีกำลังใจอย่างน้อยเราดูในส่วนนี้ก็ตรงนะได้เป็นประโยชน์แก่ผู้รับฟังรับชมจากทาง YouTube นะครับ อ่ะใบที่6ไพ่9ไม้เท้าเห็นไหม9ไม้เท้าคุณจะเห็นว่าเป็นภาพหญิงสาวถือไม้เท้านะครับ อันนึงและด้านหลังเนี่ยก็จะมีไม้เท้า8อันปักเรียงกันอยู่ การงานมันบอกเลยว่าการงานของท่านการเงินเนี่ยประสบความสำเร็จในจุดอยู่ที่น่าพึงพอใจนะสำหรับไพ่แอดมินบอกแต่ตัวท่านเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีสิ่งที่ขาดอยู่มันยังไม่เติมเต็ม อย่างไพ่9ไม้เท้าเนี่ยในไพ่ชุดเล็กทั้งหมดไพ่ไม้เท้าก็คือ10ไม้เท้าใช่ไหมมันเหมือนท่านยังรู้สึกว่าตัวท่านยังขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปอยู่มันยังไม่สามารถ เติมเต็มได้ยังสามารถขาดบางสิ่งให้รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปอยู่ในชีวิตเนี่ย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่แอดมองว่าตัวท่านมีสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่มั่นคงต่อไปนะครับการเงินที่มั่นคงท่านอาจจะขาดความรักก็ได้ในไพ่ความหมายนะเพราะมันยังขาดอีกอันนึงจะเต็ม10ใช่ไหม มันยังไม่สมบูรณ์เพียบพร้อมอาจจะยังขาดความรักที่ดีคนที่พูดจาพูดคุยกันเข้าใจเนี่ยนะแอดมินก็ขอให้ท่านเจอไวๆนะครับชาวราศีกุมรวมทั้งแอดมินด้วยนะพูดเล่นนะ ราศีกุมเหมือนกันราศีกุมเหมือนกัน เรามาดูกันต่อเนี่ย ไม่มีไพ่เสียนะครับไพ่สามดาบไม่ต้องซีเรียสนะมันคือสิ่งที่ผ่านมาของชาวราศีกุมนะครับอย่าไปซีเรียสว่าโอ้โหแม่งไพ่ดาบปักหัวใจเต็มเลยมันคืออดีตที่ฝังใจท่านที่มัน สร้างความเจ็บปวดสร้างแรงกดดันให้แก่ตัวท่านแต่อดีตอะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้วก็ไม่ต้องเก็บนำมาคิดก็ขอให้มันผ่านไปนะครับมีสติอยู่กับปัจจุบันนะสู้ไปข้างหน้าแอดมินอวยพรนะครับ ใบที่7 <coughs> ไพ่6ดาบ Six of Swords เห็นไหมไพ่6ดาบใบที่6ไพ่6ดาบ ปัญหาต่างๆที่มันเกาะกินหัวใจที่มันลุมเล้าในชีวิตจะได้รับการแก้ไขนะจากหนักให้เป็นเบาขึ้นถึงแม้ว่ามันจะยังไม่หายขาดไปเลย 100% แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเบาบางนะครับเบาบางลงตัวท่านก็จะไม่เครียดไม่มีอะไรกดดันมากมายนะทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างในภาพเป็นภาพหญิงสาวนั่งอยู่บนเรือแล้วมีดาบปักรอบล้อม6เล่มฟังให้ดีนะครับแล้วก็มีหญิงสาว ผู้เป็น คนพายกำลังพายเรือออกไปเนี่ยมันบ่งบอกว่าปัญหาต่างๆมันเริ่มคลี่คลายไปแล้วนะ ตรงนี้ มีบางท่านพูดมานะครับว่าไพ่6ดาบที่ แอดมินพูดเนี่ยไปดูมาที่หนึ่งไม่ตรงเขาบอกเป็นไพ่ไม่ดีแอดมินขอเสริมตรงนี้พูดออกนี้นะครับ ตรงนี้มันอยู่ที่วิจารณญาณของ ผู้ดูดวงไพ่แต่ละคนนะครับหมอดูไพ่แต่ละคนเนี่ยเขาจะดูไม่เหมือนกันแอดมินเข้าใจตรงนี้นึงนะแอดมินตีความตรงหมายความหมายตรงนี้มันจะโดยรวมของไพ่ทั้งหมดออกไปนะครับแต่แอดมินบอกไพ่นี้เปิดขึ้นมาในปัญหาต่างๆที่แอดมินดูมาหลายคนที่จับได้ไพ่ใบนี้ มันเริ่มคลี่คลายไปในระดับหนึ่งถึงแม้ว่ามันไม่ได้หมด 100% เนี่ยแต่มันก็เรียกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นไปเรียกว่ามันเบาใจลงนะครับ นะเข้าใจตรงนี้นะโอเค ใบที่7นะครับ เนี่ย Ten of Cup เห็นไหม เห็นไหมเอ้ยใบที่8โทษทีแอดมินพูดผิด Ten of Cup เห็นไหมครับชีวิตท่านต่อไปดีนะชาวราศีกุมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ใบแรกเนี่ย The Temperance เนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมไปในทางที่ดีขึ้นแอดมินพูดเลยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้นต่อไปเนี่ย ชีวิตของท่านนะหวังว่าจะมีเงินมีความมั่นคงการเงินมีเงินในบัญชีหลักล้านและการแอดมินไม่กล้ายิงตัวเลขมากเดี๋ยวมันไม่เป็นอย่างนั้นแอดมินจะโดน ติติงมาได้เนี่ยท่านก็ได้ดังปรารถนานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานต่อไปจะมีงานที่ดีๆถึงท่านจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานใหม่ก็ดีมันก็จะเป็นงานที่ว่า ทำรายได้ให้ท่านมีมากมายขึ้นนะครอบครัวมีความสุขนะมีการวางแผนมีลูกมีครอบครัวในอนาคตเห็นไหมสร้างชีวิตครอบครัวที่มีความสุขเป็นปึกแผ่นเนี่ยตัวท่านทำได้นะอย่าท้อแท้นะครับชาวราศีกุมสู้ๆไปเลยเนี่ยเห็นไหมไพ่ดีๆไม่มีอะไรมีบ้านมีรถต่อไปเนี่ยถ้าท่านทำได้เลยนะอย่าย่อท้อพยายามรักษามาตรฐานในการทำงานมาตรฐานในการดำเนินธุรกิจของท่านนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ โอเคครับเรามาดูกันต่อใบที่9เลยอันนี้แอดมินจะพูดนั่นคือนะพยายามกระชับขึ้นนะครับ ก็เหมือนเราแอดมินพัฒนาตัวเองไปด้วยแหละเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาแอดมินดูคนมันจะดูง่ายนี่โดยรวมมันจะมีพูดซ้ำไปซ้ำมา ใบที่9นะครับ King of Swords นะ พระราชาถือดาบกษัตริย์ถือดาบนะผู้นำเห็นไหม ตัวท่านนะครับหลายๆอย่างก็ชาวราศีกุมนะบางทีอุปนิสัยเนี่ย ค่อนข้างที่จะโลเลตัดสินใจอะไรไม่ค่อยแน่นอนบางทีนะครับมีความโลเลมีความไม่มั่นใจไพ่ใบนี้ขึ้นมา ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านต้องเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะตัดสินใจให้แน่วแน่นะครับทำคือทำเลยลุยเลยสู้ให้มันเต็มที่แต่ทุกอย่างต้องประกอบด้วยสติมีสติสัมปชัญญะอยู่กับงานมีสติสัมปชัญญะกับสิ่งที่เราต้องเจอจดจ่ออยู่กับมันนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ตัวท่านเนี่ย ชาวราศีกุมหลายๆคนที่แอดมินเปิดไพ่มาแม้แต่ตัวที่ผู้ฟังคนนี้เองอ่ะหลายๆท่านเลยนะเหมาะกับเป็นผู้นำคนเหมาะกับเป็น leader นะครับนำพาคนให้พ้นจากความทุกข์ สามารถแนะนำเป็นผู้มีวาจาดีเป็นผู้มีวาทศิลป์ดีคำพูดของท่านชาวราศีกุมเนี่ยนะ สามารถนำไปประกอบอาชีพหาหนทางทำมาหากินได้อย่าดูถูกตัวเองนะครับชาวราศีกุมเนี่ยและท่านมีความเป็นผู้นำด้วยนะมีบทบาทความเป็นผู้นำหลายๆอย่างนะตัวท่านเนี่ย มักจะไม่เห็นหรอกแต่คนรอบข้างท่านจะมักมองในตัวท่านนะคำพูดคำเจรจาโฆษกโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับลองเอามาใช้ดูปรับปรุงตัวเองและตัวท่านเนี่ย จะเป็นผู้มีชื่อมีเสียง มีเกียรติยศในอนาคตข้างหน้าลองดูนะครับเนี่ยแอดมินบอกไว้เลย มาสุดท้ายใบที่10นะครับ ไพ่มหาสังฆราชมาใบที่10เห็นไหม เนี่ย ใบสุดท้ายสรุปของแอดมินนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ท่านทำด้วยสติไพ่พระสังฆราชตรงเนี้ยจะบ่งบอกว่าขอให้ท่านเนี่ยนะครับชาวราศีกุมทำงานอย่างมีสติ ทำงานโดยมีหลักธรรมนะครับหลักธรรมใช้หลักธรรมในการทำงานในการบริหารงานมีสติ ดูแลกิจการท่านเองหรือแม้กระทั่ง ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรืองานในองค์กรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไพ่พระสังฆราชเนี่ยเป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตัวท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จเลยนะชาวราศีกุมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยช่วยเหลืออยู่คอยหนุนนำให้ดวงท่านไม่ตกบทที่ดวงมันจะตกเนี่ยมันตกหนึ่งที่สุดสังเกตให้ดีๆนะครับชาวราศีกุม ถึงเวลาดวงท่านมันจะ up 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 แล้วก็ดีขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ แอดมินบอกเลยว่าหลายๆคนนะของชาวราศีกุมนะครับถึงแม้ว่าบางท่านนะครับชีวิตนี้จะไม่ได้ว่าร่ำรวยมากมายมีเงินทองมากมายแต่ตัวท่านก็จะไม่ตกต่ำคอยดูแอดมินพูดจริงไหมตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่และส่วนใหญ่ชาวราศีกุมเนี่ย อันนี้รวมทั้งตัวแอดมินด้วยนะจะเป็นคนที่ชอบใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือทำบุญทำทานภาวนาตรงนี้แหละมันจะเป็นเกราะกล้องมันจะเป็นเกราะป้องกันเป็นคุณงามความดีให้ตัวท่านไม่ตกต่ำ นะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นคำทำนายนะครับทั้ง10ใบไพ่24ทั้ง10ใบของชาวราศีกุมนะครับ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับแล้วก็ขอน้อมรับคำติชมนะครับ สิ่งที่พวกท่านได้รับดูรับชมตรงนี้ต่อไปก็ขอให้ ดูโดยใช้วิจารณญาณและนำไปปรับเปลี่ยนนะครับอันไหนที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและท่านนำไปใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ยแอดมินก็ขอโมทนาสาธุด้วยนะครับก็แอดมินก็ขอให้ชาวราศีกุมผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ก็ดีหรือไม่รับชมก็ดีเนี่ยทางประเทศไทยและทั่วโลกเนี่ยก็ขอให้ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับ มาทั้งการงานการเงินความรักของท่านมีแต่ความสุขสมหวังทุกประการนะครับสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ดีขอให้ท่านได้ประสบพบเจอแต่สิ่งนั้นนะครับขอให้มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ